เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำสังเขปแบบนี้ ให้กลายเป็น แบบนี้กันครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BPS นะครับก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำตัวหนังสือสังเขปเขาเรียกว่าสังเขปไหมขออนุญาตเรียกว่าสังเขปแล้วกันเพราะเห็นน้องหลายๆคนเรียกมันว่าสังเขปนะครับให้มันมีแบบ เอฟเฟกต์มีสีมีขีดเส้นใต้แล้วก็มีตัวหนังสือที่แบบน่ารักน่ารัก แบบนี้กันนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นก็ นั่งดูนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีทำส่วนใครที่ทำเป็นแล้วนะครับใครมีเทคนิคดีๆก็มาแบ่งกันได้นะครับโอเคมาก่อนอื่นนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 20,000 ผู้ติดตามนะครับพี่ขอ 20,000 ผู้ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าครบ 30,000 ผู้ติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็จะแจกบัตร Garena เหมือนที่พี่พูดไว้ใน TikTok นะครับมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นถ้าเราเขียนตัวปกตินะครับตัวหนังสือมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเป็นตัวหนังสือทั่วๆไปแต่ว่ามันจะมีโค้ด อยู่นะครับเขาเรียกว่าโค้ดสำหรับตกแต่งตัวหนังสือนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างเมื่อกี้นะครับอย่างเมื่อกี้ อันแรกเลยก็คือตัวหนานะครับอักษรตัวหนา อักษรตัวหนาสมมุติว่าถ้าเราอยากให้มันตัวหนานะครับเราใส่ วงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับวงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับไปแล้วก็เขียนตัว B ข้างหน้านะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ตัวหนาละมันจะเป็นตัวหนาแล้วมันจะดูแบบเรืองแสงเรืองแสง นะครับสวยมากอันนี้นะอันนี้โค้ดตัวหนานะครับเราใส่ตัวหนาเสร็จถ้าเราอยากให้มันเอียงเราต้องใส่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับก่อนใส่คำสั่งเราต้องใส่สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็พิมพ์ตัว i ตัว i คือตัวหนังสือเอียงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเอียงละ เห็นป่ะมันก็จะเอียงขวานิดหน่อย นะครับผมถ้าเอียงซ้ายทำไงเอียงซ้ายทำไม่ได้นะครับเอียงได้แต่ด้านขวา ก็ผมไม่อยากได้ตัวเอียงนะครับสมมติว่าใครอยากได้ตัวเอียงก็ใส่ไป ต่อไปเป็น ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เราใส่ตัว U นะครับผมขีดเส้นใต้หรือว่า underline นั่นเอง ใส่ตัว U กดออกเนี่ยเห็นไหม มีขีดเส้นใต้ละ ขีดเส้นใต้แล้วก็ตัวหนาด้วยต่อไปนะครับผมต่อไปจะเป็นเส้นตัดตรงกลางนะครับแต่ว่าเส้นตัดตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าเส้นตัดตรงกลางเราใช้ตัว S นะครับตัว S แต่ว่ามันจะ ไม่มีขีดเส้นใต้เห็นไหม ก็คือถ้ามีขีดเส้นใต้แล้วมันก็ จะเอาออกนะครับมันจะเป็นขีดตรงกลางแทน นะก็คือตัว S แบบนี้แต่ผมขอเอาตัว S ออก นี่ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมนี่เราได้แบบนี้ละ ถ้าสมมติว่าผมอยากได้ตัวที่มันย้อยๆลงมานะครับตัวย้อยๆแบบ มันต่ำกว่าเส้นบรรทัดอะต่ำกว่าเส้นบรรทัดเราใส่วงเล็บแล้วก็ใส่ sub sub ปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะลดลงมาประมาณบรรทัดหนึ่ง นะครับครึ่งบรรทัดแบบนี้ตัวหนังสือมันก็จะเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราใส่กับ underline อยู่มันก็จะอันนั้นครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือมันยกขึ้น เหนือเส้นเราก็ใส่เป็นตัว P นะครับจาก sub เป็น sup เราจะห้อยขึ้นแบบนี้เห็นไหม ได้มาละ นะครับได้มาละ คำสั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมที่ เขาใช้กันบ่อยๆส่วนสีตัวหนังสือนะครับสีตัวหนังสือ ใครที่อยากได้สีหรือว่าไม่รู้โค้ดสีนะครับ กดเข้า Google นะครับผมกดเข้า Google นี่ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่า color picker แบบนี้ นี่นะ color picker เนี่ยแล้วมันก็จะมีเว็บให้ดูสีนะครับหน้าให้ดูสี นะสมมติว่าผมอยากได้สีเหลือง สีเขียวแล้วกันสีเขียวแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ HEX ตรงนี้ครับ ตรง sharp เนี่ยมันจะมีโค้ดสีอยู่ครับ เรา copy แล้วก็ เอาไปใส่นะครับใส่วงเล็บเหมือนเดิมนะแล้วก็ Ctrl V ก็วางได้เลย กดออกมานี่ไงครับเป็นสีเขียวละ เห็นว่า เราสามารถเลือกสีได้ตามใจเลยครับแต่ว่าโทนของผมมันก็คือสีม่วงอมชมพูนะครับเพราะฉะนั้นผมเอาสีนี้ นี่คือโทนของผมนะ เรียบร้อย เป็นม่วงอมชมพูแล้วแต่มันยังม่วงไม่พอเดี๋ยวเอาม่วงอีก ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเขียนต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบอยากจะเปลี่ยนสีสมมุติว่าเรา เอานี่เป็น FF 0 0 0 แล้วเราเป็น เขียนว่า red เนี่ยเห็นไหมครับเราสามารถเขียนต่อได้เลยนะ เห็นปะตัวถัดไปมันก็จะเป็นสีแดง นะครับผมมันก็จะเป็นสีแดงอย่างสมมุติว่าถ้าผมจะเอารูปหัวใจออกปุ๊บแล้วใส่หัวใจเป็นสีแดง นี่ไงเห็นไหม ได้แล้วครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้มันมีเส้นใต้ถ้าเกิดเราไม่อยากให้รูปหัวใจตรงนี้มีเส้นใต้นะครับมีขีดเส้นแบบเนี้ย วิธีทำก็คือ ให้เรากดไปตรงนี้นะครับแล้วก็ไปด้านหลังตัว K นะครับคือด้านหลังคำที่เราจะให้มันนั้นเราวงเล็บเหมือนเดิมแล้วก็ backslash ครับผมเนี่ย กดทับเข้าไปนะครับปุ่มทับแล้วก็ใส่ตัว U ตัวเดิม นะครับแค่นี้ กดออกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่มีหัวใจละ นะครับผมแค่นี้ง่ายๆสำหรับการตกแต่งสังเขป ใครที่ยังทำไม่เป็นเจอคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะทำเป็นกันทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปให้ถึง 20,000 ไลค์นะครับ 30,000 ไลค์เอ้ย 20,000 ผู้ติดตาม นะครับแล้วก็ถ้า 30,000 ผู้ติดตามปุ๊บผมก็จะมาแจกบัตร Garena เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละอย่าลืมติดตามคลิปเก่าๆมาด้วยนะครับสวัสดีครับ